วันนี้หยิบกระเป๋ารุ่น Miami Vice มารีวิวนะคะ ถ้าน้องๆอยากจะใช้กระเป๋า Freitag โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดี รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ควรมีติดบ้านไว้ค่ะ
รีวิว Freitag
และแน่นอนว่าวันนี้มิ้นจะมารีวิวกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ Miami Vice F52 เป็นทรงที่ basic basic มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกว่าจะสะสมกระเป๋า Freitag ใบแรกเป็นรุ่นไหนดี เอาใบนี้เลยค่ะ มิ้นเชียร์ ด้วยความที่เป็นทรง shopping bag นะคะทำให้มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ ภายในคือโล่งไม่มีอะไรเลยนะคะ อยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปได้เลย จุไปได้ไม่จำกัดค่ะ เราจะมาวัดกระเป๋ากันดูว่าไซส์มันขนาดไหน ถ้าเกิดว่าคุณหอบของเยอะ จะใช้ไปจ่ายตลาด มันจะใส่ของได้เยอะจริงหรือเปล่ามาค่ะ ปากกระเป๋าจะกว้างอยู่ประมาณ 33 เซนค่ะ ความสูงอยู่ที่ 40 เซนค่ะ วัดด้านข้างบ้าง ด้านข้างกว้าง 15 เซนนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวมิ้นจะมาบอก trick ในการเลือกกระเป๋า Miami Vice ให้เหมาะกับตัวเองนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าปกติอะกระเป๋า Freitag อะมันจะมีอยู่2ผ้าก็คือผ้าหนา กับผ้าบางถูกไหม อันนี้คือผ้าหนาซึ่งมันจะหนามาก ส่วนอันนี้คือผ้าบางค่ะ ตรงก้นมันจะหย่อนๆหน่อยนะคะ ไมอามี่เหมาะที่จะใช้เป็นผ้าบางหรือผ้าหนามาชมค่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการใส่หนังสือ2เล่มนี้ไป แล้วก็ดูความหย่อนของทรงนะคะ ใส่ไปในผ้าหนา ใส่ลงไปในผ้าบาง โอ้ หย่อนมากค่ะ อันนี้คือผ้าหนาเวลาที่ตั้งกับพื้น มันจะเป็นทรงตั้งโด่มากกว่าค่ะ อันนี้คือผ้าบางเวลาตั้งกับพื้น ปกติแล้วไมอามี่จะมีแท็กมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งแท็ก จะมีรูปกระเป๋าติดอยู่อย่างนี้ ด้านในโล่งๆค่ะ แล้วก็มีแท็กผ้าอยู่ที่มุมหนึ่งตรงนี้ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวกระเป๋า Freitag Miami Vice เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย